7 คำถามนะคะที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวกระโดดมากขึ้นนะคะ เอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าคุณถามตัวเองทุกวันเนาะคำถามที่ครูเกรซจะให้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราเนี่ยจะเปลี่ยน mindset ในการใช้ชีวิตไปเยอะมากนะคะเอามาดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ เราถามตัวเองดูซิว่าวันนี้มีเรื่องอะไรที่ฉันทำไม่รู้ไม่เห็นได้บ้างเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรารับเอาหลายๆเรื่องนะคะ ของคนอื่นมาคนนั้นมาคนนี้มามาเล่นเป็นเรื่องของตัวเองหมดเนี่ย ความสุขของคุณหายไปเลยค่ะ คุณจะไม่มีความ peaceful อยู่ในหัวเลย เพราะว่าเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องที่คุณ control ไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่เราจะ control ได้คืออะไร ตัวเราเอง ความคิดของเราเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ลองนึกดูซิว่าวันนี้ฉันสามารถที่จะแบบ ignore หรือว่าทำให้รู้ไม่เห็นเรื่องไหนไปได้บ้าง คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งต่อใจมากเลยนะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ให้ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้ หรือเป้าหมายที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ คุณมั่นใจว่ามันประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน คุณจะบอกให้นะ ผลลัพธ์ที่มันจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันอยู่ที่สิ่งที่คุณคิดในหัวตอนนี้ สิ่งที่คุณเชื่อในตัวเองตอนนี้ ถ้าวันนี้เรามองทุกอย่างที่เรากำลังทำเนี่ยมันยากไปหมดเลย มันไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เลย แน่นอนมันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าความเชื่อของเรามันก็กำหนดทิศทางของการลงมือทำของเราถูกไหม ถ้าเกิดเราเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราจะไม่อยากทำ เราจะรอให้คนอื่นมาช่วย เราจะต้องให้คนนู้นคนนี้มา support เราวุ่นวายไปหมด แต่ถ้าเกิดว่าในหัวเราว่า มันต้องได้สิ ฉันนี่แหละจะทำให้มันได้ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาใครด้วย จะลงมือทำด้วยตัวเองก่อน จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนให้มันเกิดผลลัพธ์มากที่สุด คุณรู้ไหมว่าคนนะจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากน้อยแค่ไหนเนี่ย คนที่กัดไม่ปล่อย หรือคนที่แบบใช้ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ในขณะนี้ให้คุ้มค่า คือคนที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า ต่างจากคนที่แบบรอให้คนนั้นคนนี้มา support รอให้เครื่องมือครบก่อน รอให้คนนี้ซื้ออันนี้มาให้ก่อน รอให้มีคนมาช่วยฉันเยอะๆก่อน ฉันถึงจะลงมือทำ รอให้มั่นใจมากๆก่อนถึงจะลงมือทำ ประสบความสำเร็จช้ามาก ข้อที่3ค่ะ ให้ถามตัวเองว่าอะไรที่มัน รั้งนะคะ ความสำเร็จในชีวิตของเราอยู่ อะไรที่ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายสักที ครูเกคิดว่าทุกคนนะ เมื่อถามกับตัวเองเราจะได้คำตอบ บางคนได้คำตอบว่าหนูดูซีรีส์ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 3 ตี 4เลยค่ะ <laughs> แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาหนูไม่มีแรง อันนั้นถูก อันนั้นเรากำลังมีตัวแบบ ก็เรียกว่ารั้ง ในการที่จะประสบความสำเร็จของเราถูกไหม เพราะว่าตื่นมาคุณไม่เฟรชอยู่แล้ว คุณไม่สดชื่นอยู่แล้ว มันไม่มีเขาเรียกว่าปัญญา <laughs> ที่จะไปทำนู่นทำนี่หรอก เพราะเราพักผ่อนได้น้อย ถูกไหม เพราะเรามัวแต่ดูซีรีส์อยู่ หรือว่าอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่รั้งเราอยู่เราอาจจะเป็นคนที่เริ่มต้นในแต่ละวันช้ามากบางคนเนี่ยเขาตื่นตั้งแต่6โมง7โมงเขาไปออกกำลังกายเขาทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะมากมายกว่าจะถึงตอนเที่ยงเนี่ยโอ้ก็ทำได้เยอะมากงานของเขาเสร็จไปหลายอย่างแต่ถ้าเรามานึกถึงตัวเราเอ๊ะ ฉันตื่น 10โมง 11โมงกว่าฉันจะได้เริ่มทำงานบางทีบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คนอื่นเขาทำมาได้เยอะแล้วเราลองเปลี่ยนวินัยในการตื่นนอนของเราไหมโดยการที่เราตื่นให้มันเร็วขึ้นแต่สิ่งสำคัญคุณต้องนอนให้ตรงเวลาด้วยนะไม่งั้นคุณก็ตื่นไม่ไหวอยู่ดีใช่ไหมคะข้อที่4ค่ะให้ถามตัวเองว่าอะไรคือคุณค่าในชีวิตของคุณ อันนี้ต้องถามตัวเองนะอย่าถามคนอื่นเพราะครูเกตมั่นใจว่าคุณค่าของแต่ละคนเนี่ยเราให้ไม่เหมือนกันค่ะบางคนเนี่ยให้คุณค่ากับการมีความสุขกับการที่ได้อยู่บ้านได้จัดบ้านได้ดูแลลูกๆได้ดูแลสามีอะไรเงี้ยโอ้ถือเป็นความภาคภูมิใจถ้าเกิดเขาทำได้ดีเนี่ยเขาจะภูมิใจในตัวเขามากคุณรักษาสิ่งนั้นไว้ค่ะ อย่าให้ใครมาทำให้คุณต้องแบบเสียการทรงตัวหรือว่าเสียเซลล์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องรักษาข้อดีของตัวเองไว้ หรือคุณค่าของคุณเป็นคนที่ดูแลพ่อแม่ดีมากรักษาสิ่งนั้นไว้ค่ะนั่นคือคุณค่าที่คุณให้กับโลกใบนี้กับให้กับตัวเองด้วยคุณทำแล้วคุณมีความสุขหรือบางทีคุณอาจจะมีความสุขกับการที่ให้คุณค่ากับเรื่องงานให้ความรู้กับผู้อื่นให้ประโยชน์กับผู้อื่นได้ช่วยเหลือผู้อื่นคุณรักษาสิ่งนั้นไว้เนาะเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อคุณรู้ว่าคุณค่าในชีวิตของคุณคืออะไรและคุณได้ทำมันด้วยเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีความสุขเติมเต็มในจิตวิญญาณของคุณมากๆนะคะเพราะฉะนั้นรักษามันให้ดีข้อที่5นะคะให้ตั้งคำถามว่าการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องที่ฉันต้องการเนี่ยฉันต้องเดินไปยังไงบ้างฉันต้องใช้องค์ประกอบอะไรบ้างฉันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ให้ถามตัวเองแบบนี้สมมติคุณอยากได้บ้านหลังใหม่หนึ่งหลังนี่คือเป้าหมายในชีวิตของคุณเอ๊ะบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันจะได้มาด้วยวิธีการอะไรบ้างถ้าสมมติเราไม่มีเงินสดนะคะเป็นเงินนอนเก็บไว้ หลายคนก็ใช้วิธีการกู้ถูกไหม กว่าแบงก์จะอนุมัติให้เนี่ยฉันต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างสถานะการเงินของเราจะต้องเป็นแบบไหนเราต้องมีเงินเก็บกี่เปอร์เซ็นต์เงินแต่งบ้าน ต้องมีหรือเปล่าต้องมีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วหรือยังหรือวันนี้เราบอกว่าฉันอยากได้บ้านจังเลยแต่ฉันไม่มีคุณสมบัติใดๆเลยในการที่จะซื้อสิ่งนั้นได้อันนี้แสดงว่าเราไม่ตั้งคำถามให้กับตัวเองเราอยากได้อย่างเดียวแต่เราไม่กลับมาที่ตัวเองเพราะฉะนั้นเนาะอันนี้คือคำถามที่สำคัญนะคะไปข้อต่อไปเนาะสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่ในหัวตอนนี้นะคะมันช่วยให้ชีวิตฉันประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นไหม ทบทวนตัวเองดูวันนี้ วันนี้ทั้งวันอะฟังคลิปของครูเกรซแล้วเนี่ย ลองนึกดูสิ <laughs> ว่าวันนี้ฉันคิดเรื่องอะไรอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง บางคนไม่เกี่ยวกับเรื่องทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเลยนะ บางทีเราไปเล่นเรื่องคนอื่นอยู่ในหัว ไปเล่นเรื่องบุคคลที่3ไปเล่นเรื่อง ละครทีวีอยู่ที่มันเล่นอยู่เมื่อคืนมันมากพูดยังไม่จบเลย หรือว่าเราไปเล่นเรื่องของคนที่เป็นอะไรอะ toxic ต่างๆที่คุณนำเข้ามาในหัวของคุณเนี่ยคุณเล่นเรื่องของเขาตลอดเวลา จริงๆเนี่ย สิ่งนี้เวลาเรารู้สึกตัวนะเรารีบถามตัวเองเลยว่าเดี๋ยวนะ สิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ตอนนี้หรือหมกมุ่นอยู่ตอนนี้มันให้ประโยชน์อะไรกับชีวิตเราหรือเปล่าคุณรู้ไหมถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จให้เร็วเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังเขว หรือไม่ได้อยู่ในลู่ในทางของตัวเองคุณจะต้องรีบตัดแล้วก็หยุดคิดเรื่องนั้นค่ะแล้วเปลี่ยนโฟกัสไปทำในสิ่งที่มันเป็นอนาคตของคุณ จำไว้นะคนที่ประสบความสำเร็จช้าส่วนใหญ่จะเขวไปเขวมาเขวไปเขวมาเดี๋ยวคนนั้นพูดอย่างนั้นทีคุณเขวไปทางนู้นทีเดี๋ยวคนนี้พูดไปทางนี้คุณก็เขวไปทางนี้ทีเอาเดี๋ยวคนนี้ก็ดีเดี๋ยวคนนั้นว่าก็ดี นึกออกปะแทนที่เราจะแบบโฟกัสไปตรงๆของเราเนี่ยลูกของฉันอยู่เนี่ยฉันจะไปทางนี้เท่านั้นเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวฉันตัดออกให้หมด เนี่ยอย่างเงี้ยทำได้ไหม วันนี้ต้องถามตัวเองแล้วนะไม่งั้นเนี่ยคุณไม่ได้มีเวลามากพอเป็นแบบร้อยร้อยปีในการอยู่บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นถามตัวเองให้แน่ชัดว่าวันนี้ฉันโฟกัสกับเรื่องอะไรข้อสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นคำถามสำคัญที่สุดเลย เมื่อคุณ ถามตัวเองมาหลายๆข้อแล้วเนี่ย ข้อสุดท้ายนี่คือจุดตัดเลยนะของคนที่สำเร็จไม่สำเร็จ เราต้องถามตัวเองว่าขณะนี้ฉันลงมือทำหรือยังจ๊ะ ลงมือทำอะไรหรือยังได้เปลี่ยนตัวเองหรือยังได้พัฒนาอะไรหรือยังได้มีการ move ตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะได้อยากจะเป็นหรือยัง บางคนนะครูเกตแบบโอรับ private coaching มาหลายเคสที่แบบว่าเราอยากจะได้นั่นเราอยากจะได้นี่เราอยากจะมีอย่างนั้นเราอยากจะมีอย่างนี้แต่เราไม่ทำอะไรเลย เราแค่นั่งรอ หรือนั่งกดดูละครไปวันๆแล้วคิดว่าเดี๋ยวมันจะสวยหรูเหมือนกับในละครไม่ใช่เลยถ้าคุณไม่มีการ move ตัวเองไม่มีการลงมือทำไม่มีการเริ่มเปลี่ยนตัวเองคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะนึกออกไหมเหมือนคนที่แบบเหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้เราอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เราได้เริ่มทำหรือยังเราได้เริ่มเก็บเงินหรือยังเอ๊ะลองไปหางานที่ มันดูแล้วว่า อ่ะมันพอกับค่าครองชีพเราแล้วเราเหลือเก็บได้ด้วยอะไรเงี้ยเราปรับตรงนั้นหรือยังหลายๆอย่างอ่ะวันนี้เราต้องถามตัวเองนะไม่งั้นอ่ะไม่มีใครมาสนใจหรือว่าถามคำถามแบบนี้กับเราหรอกค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาก็จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของเขาเอง แล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งว่าเราอย่าหวังพึ่งพาใครเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะคะเพราะยังไงแล้วอ่ะคนที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตคือตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นตัวคุณจะต้องแข็งแรงตัวคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ตัวคุณจะต้องหัดตั้งคำถามกับตัวเองให้เป็น นะคะไอน์สไตน์ยังเคยพูดเรื่องนี้เลยนะคะว่าคนที่ตั้งคำถามให้กับตัวเองอยู่เสมอๆเนี่ยคือคนที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมสิ่งที่ครูเกรซสอนนะคะอ่ะคลิปนี้มีประโยชน์นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครูเกรซด้วยแล้วก็กดติดตามครูเกรซทุกช่องทางด้วยนะคะ